เฉลยแบบฝึกหัด 2.3 วิชาคณิตชั้นป.4 หน้า 24 ถึงหน้า 25 ข้อที่ 1 หาผลลบ ข้อ 1 เป็นการลบนะคะ เริ่มลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย 1 ลบ 0 เหลือ 1 4 ลบ 2 เหลือ 2 5 ลบ 1 เหลือ 4 2 ลบ 2 เหลือ 0 8 ลบ 5 เหลือ 3 6 ลบ 2 เหลือ 4 ได้คำตอบเป็น 430,421 ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เริ่มลบในหลักหน่วย 9 ลบ 5 เหลือ 4 6 ลบ 4 เหลือ 2 3 ลบ 1 เหลือ 2 8 ลบ 2 เหลือ 6 3 ลบ 0 เหลือ 3 4 ลบ 1 เหลือ 3 1 ไม่มีตัวลบดึงมาเขียนได้เลยนะคะ ได้คำตอบเป็น 1,336,224 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ในหลักหน่วย 2 ลบ 6 ไม่ได้ ต้องกระจายหลักร้อยมาให้นะคะ มีอยู่ 100 กระจายเป็น 100 เหลือ 0 หลัก 10 เป็น 10 หลัก 10 กระจายมาให้หลักหน่วย 1 10 นะคะ หลักหน่วยได้เป็น 12 หลัก 10 เหลือ 9 ต่อไปกระจายจากหลักพันมาให้หลักร้อยนะคะ มี 9,000 กระจายเป็น 1,000 เหลือ 8,000 หลักร้อยได้เป็น 10 และในหลักแสนนะคะ 6 ลบ 8 ไม่ได้กระจายจากหลักล้านมาให้นะคะ มี 3 ล้านกระจายเป็น 1 ล้าน เหลือ 2 ล้าน หลักแสนก็จะเป็น 16 นะคะ เริ่มลบในหลักหน่วย 12 ลบ 6 เหลือ 6 9 ลบ 0 เหลือ 9 10 ลบ 8 เหลือ 2 8 ลบ 6 เหลือ 2 2 ลบ 1 เหลือ 1 16 ลบ 8 เหลือ 8 2 ลบ 1 เหลือ 1 ได้คำตอบเป็น 1,812,296 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ หลักหน่วย 3 ลบ 7 ไม่ได้ หลักร้อย 0 ลบ 4 ไม่ได้ หลักแสน 2 ลบ 6 ไม่ได้ หลักล้าน 8 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ ต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายจากหลัก 10 มาให้หลักหน่วย ได้เป็น 13 หลัก 10 เหลือ 4 ต่อไปกระจายหลักพันมาให้หลักร้อยนะคะ มี 5,000 กระจายเป็น 1,000 เหลือ 4,000 หลักร้อยได้เป็น 10 ต่อไปกระจายจากหลักล้านมาให้หลักแสนนะคะ มีอยู่ 8 ล้านกระจายเป็น 1 ล้าน เหลือ 7 ล้าน หลักแสนได้เป็น 12 กระจายหลัก 10 ล้านมาให้หลักล้านนะคะ หลัก10ล้านเหลือ 4 หลักล้านได้เป็น 17 เริ่มลบในหลักหน่วย 13 ลบ 7 เหลือ 6 4 ลบ 2 เหลือ 2 10 ลบ 4 เหลือ 6 4 ลบ 1 เหลือ 3 7 ลบ 7 เหลือ 0 12 ลบ 6 เหลือ 6 17 ลบ 9 เหลือ 8 4 ไม่มีตัวลบดึงมาเขียนได้เลยนะคะ ได้คำตอบเป็น 48,603,626 ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ในหลักหน่วย หลักพัน หลักแสนนะคะ ยังลบไม่ได้ ต้องกระจายไปก่อนนะคะ กระจายหลักสิบไปให้หลักหน่วย หลักสิบก็จะเหลือ1 10 หลักหน่วยเป็น 11 กระจายหลักหมื่นมาให้หลักพันนะคะ หลักหมื่นเหลือ 6 หลักพันเป็น 18 กระจายหลักล้านไปให้หลักแสน หลักล้านเหลือ 4 หลักแสนเป็น 12 เริ่มลบในหลักหน่วยนะคะ 11 ลบ 3 เหลือ 8 1 ลบ 1 เหลือ 0 9 ลบ 5 เหลือ 4 18 ลบ 9 เหลือ 9 6 ลบ 4 เหลือ 2 12 ลบ 7 เหลือ 5 4 ลบ 2 เหลือ 2 3 ไม่มีตัวลบดึงลงมาเขียนได้เลยนะคะ ได้คำตอบเป็น 32,529,408 ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ในหลักสิบยังลบไม่ได้นะคะ หลักพันก็ลบไม่ได้ หลักแสนก็ยังลบไม่ได้นะคะ ต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายจากหลักร้อยมาให้หลักสิบ มีอยู่ 900 กระจายไป 100 เหลือ 800 หลักสิบได้เป็น 10 ต่อไปกระจายหลักหมื่นไปให้หลักพันนะคะ มี 70,000 กระจายไป 1 เหลือ 60,000 หลักพันเป็น 13 ต่อไปกระจายหลักล้านมาให้หลักแสนนะคะ มี 8 ล้านกระจายไป 1 ล้าน เหลือ 7 ล้าน หลักแสนเป็น 14 หลังจากที่กระจายไปแล้ว 7 ลบ 7 ได้นะคะ เริ่มลบในหลักหน่วย 2 ลบ 2 เหลือ 0 10 ลบ 7 เหลือ 3 8 ลบ 4 เหลือ 4 13 ลบ 8 เหลือ 5 6 ลบ 2 เหลือ 4 14 ลบ 6 เหลือ 8 7 ลบ 7 เหลือ 0 3 ลบ 0 เหลือ 3 5 ลบ 1 เหลือ 4 ได้คำตอบเป็น 430,845,430 ต่อไปข้อ 2 ใหญ่ แสดงวิธีหาผลลบ ข้อ 1 638,715 ลบ 27,304 ลบในหลักหน่วยนะคะ 5 ลบ 4 เหลือ 1 1 ลบ 0 เหลือ 1 7 ลบ 3 เหลือ 4 8 ลบ 7 เหลือ 1 3 ลบ 2 เหลือ 1 6 ไม่มีตัวลบดึงลงมาเขียนนะคะ ได้คำตอบเป็น 611,411 ต่อไปข้อที่ 2 267,983 ลบ 125,821 เริ่มลบในหลักหน่วยนะคะ 3 ลบ 1 เหลือ 2 8 ลบ 2 เหลือ 6 9 ลบ 8 เหลือ 1 7 ลบ 5 เหลือ 2 6 ลบ 2 เหลือ 4 2 ลบ 1 เหลือ 1 ได้คำตอบเป็น 142,162 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 830,241 ลบ 193,462 ในหลักหมื่นถึงหลักหน่วยนะคะ ยังลบไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายหลักสิบมาให้หลักหน่วย หลักสิบเหลือ 3 หลักหน่วยเป็น 11 กระจายหลักร้อยมาให้หลักสิบ หลักร้อยเหลือ 1 หลักสิบเป็น 13 กระจายหลักพันมาให้หลักร้อย หลักพันเป็น 0 นะคะ ดังนั้นกระจายหลักหมื่นมาให้หลักพัน หลักหมื่นเหลือ 2 หลักพันเป็น 10 หลักพันกระจายมาให้หลักร้อย หลักร้อยเป็น 11 หลักพันเหลือ 9 ต่อไปนะคะ กระจายหลักแสนมาให้หลักหมื่น หลักแสนเหลือ 7 หลักหมื่นเป็น 12 เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ 11 ลบ 2 เหลือ 9 13 ลบ 6 เหลือ 7 11 ลบ 4 เหลือ 7 9 ลบ 3 เหลือ 6 12 ลบ 9 เหลือ 3 7 ลบ 1 เหลือ 6 ได้คำตอบเป็น 636,779 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 5,762,965 ลบ 948,271 ในหลักสิบนะคะ 6 ลบ 7 ไม่ได้ หลักพัน 2 ลบ 8 ไม่ได้นะคะ และหลักแสน 7 ลบ 9 ไม่ได้ ต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายจากหลักร้อยไปให้หลักสิบนะคะ มี 900 กระจายไป 100 เหลือ 800 หลักสิบเป็น 16 ต่อไปกระจายหลักหมื่นมาให้หลักพันนะคะ หลักหมื่นเหลือ 5 หลักพันเป็น 12 กระจายหลักล้านมาให้หลักแสนนะคะ หลักล้านเหลือ 4 หลักแสนเป็น 17 เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ 5 ลบ 1 เหลือ 4 16 ลบ 7 เหลือ 9 8 ลบ 2 เหลือ 6 12 ลบ 8 เหลือ 4 5 ลบ 4 เหลือ 1 17 ลบ 9 เหลือ 8 4 ไม่มีตัวลบดึงลงมาเขียนได้เลยนะคะ ได้คำตอบเป็น 4,814,694 ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 67,802,617 ลบ 27,536,623 ในหลักสิบ หลักพัน หลักหมื่นนะคะ ยังลบไม่ได้ต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายจากหลักร้อยไปให้หลักสิบ หลักร้อยเหลือ 5 หลักสิบเป็น 11 กระจายหลักพันมาให้หลักร้อย หลักพันเหลือ 1 หลักร้อยเป็น 15 กระจายหลักแสนมาให้หลักหมื่นนะคะ หลักแสนเหลือ 7 หลักหมื่นเป็น 10 หลักหมื่นกระจายไปให้หลักพันนะคะ หลักหมื่นจะเหลือ 9 หลักพันเป็น 11 เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ 7 ลบ 3 เหลือ 4 11 ลบ 2 เหลือ 9 15 ลบ 6 เหลือ 9 11 ลบ 6 เหลือ 5 9 ลบ 3 เหลือ 6 7 ลบ 5 เหลือ 2 7 ลบ 7 เหลือ 0 6 ลบ 2 เหลือ 4 ได้คำตอบเป็น 40,265,994 ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 324,859,432 ลบ 213,897,369 หลักหน่วย หลักสิบ และหลักหมื่นนะคะ ยังลบไม่ได้ต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายหลักสิบมาให้หลักหน่วย หลักสิบเหลือ 2 หลักหน่วยเป็น 12 ต่อไปกระจายหลักร้อยไปให้หลักสิบ หลักร้อยเหลือ 3 หลักสิบเป็น 2 กระจายหลักแสนมาให้หลักหมื่นนะคะ หลักแสนเหลือ 7 หลักหมื่นเป็น 15 7 ลบ 8 ไม่ได้กระจายหลักล้านมาให้นะคะ หลักล้านเหลือ 3 หลักแสนเป็น 17 เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ 12 ลบ 9 เหลือ 3 12 ลบ 6 เหลือ 6 3 ลบ 3 เหลือ 0 9 ลบ 7 เหลือ 2 15 ลบ 9 เหลือ 6 17 ลบ 8 เหลือ 9 3 ลบ 3 เหลือ 0 2 ลบ 1 เหลือ 1 3 ลบ 2 เหลือ 1 ได้คำตอบเป็น 110,962,063